ก็อาจจะโดนปะทะตรงบริเวณกล่องดวงใจไปด้วยนะครับ
อืม
โอ้แล้วถ้าอุซเบกิสถานเหลือสิบคนตอนนี้นี่โอ้โหงานหนักเลยนะครับ ในการที่จะกลับมา
เก่งมากเลยเอาอีกเอาอีกอ่ะอาทินี้
จะลุกขึ้นมารับใบเหลืองที่สองไหม ดูนะครับ
นี่ วางวางวาง
เนี่ย โอ้โหแบบนี้รอดยากเตะเขาแบบเต็มๆเลยนะครับทางบูริเยฟไปเตะใส่ทาง
สูงสูงเลยเอาสูงสูงเลย
โชยองวุกครับ
เอาไม่วางแล้วหรอนี่มามาวางให้เดี๋ยวนี่มามาวาง
ตัวเองก็โดนขาของทางโชยองวุกเตะเข้าไปเหมือนกันด้วยนะครับในจังหวะปะทะเนี่ยครับ
นี่
เหลืองที่สองครับเถียงลำบากแล้วครับทางด้านของเยฟ
อ่ะมามาวางมามาวาง
คือจริงๆก็ต้องมองย้อนกลับไปในจังหวะใบเหลืองแรกที่เขาไม่จำเป็นต้องเล่นในจังหวะที่ไปเหมือน
แอบ
ลักษณะเอาท่อนแขนใส่อีคังอินนะครับ
อุ้ย อุ้ย
ตรงนี้ เหมือนผู้เล่นอุซเบกิสถานจะ
ไหนอันไหนอันไหนคือสามเหลี่ยมมาคินหยิบสามเหลี่ยมให้มามาดูสิ
มีปัญหาในเรื่องการควบคุมอารมณ์นะครับ สมาธิเกมมันเลยอาจจะไม่ได้อยู่กับเกม
ไหนขอดูหน่อยสามเหลี่ยมเก่ง
ทำให้ตอนนี้เนี่ยไปเสียเปรียบใน
อันไหนคือครึ่งวงกลม
เรื่องของจำนวนตัวผู้เล่นด้วยนะครับทำให้พวกเขาเองต้องการเพื่อที่จะตีเสมอนะครับ
ครึ่งวงกลมไหนหยิบครึ่งวงกลมให้ดูหน่อย อ่า
ลูกนี้ตัดสินยังไงอะครับ
อันไหนทรงกระบอกอะลูกทรงกระบอก
มันฟาวแน่ๆครับ
หยิบทรงกระบอกให้ดูหน่อยครับ
อับดุลลาอุฟบูนีเยฟ
โอ้อันไหนสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เป็นรองหนักเลยครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ทำให้เกาหลีใต้เองก็เล่นด้วยความกดดันที่น้อยลงเลยครับ
เก่ง อันไหนสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ต้อง แก้ไขเลยครับทางด้านของคาเปเซ่ ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับ
เก่ ง
ประมาณสักสิบห้านาที
ตบมือหน่อย เก่งมากครับ
เหลือสิบคนนะครับสำหรับ
สี่เหลี่ยมอะไรลูก
ฝั่งอุซเบกิสถาน
อาคินถือสี่เหลี่ยมอะไร
ดู
หืม
ดู
ต้องระวังด้วยครับถ้าเสียประตูจากจังหวะนี้อีกนี่โอ้
คืออะไรครับ
ดู
โหยิ่งจะกลับมายากขึ้นไปอีกนะครับทางอุซเบกิสถาน
ดู ดู
อืม
อืม
ยิ้มหวานเลยดีกว่ายิ้มหวานดีกว่า
สิบเก้าหลา
เฮ้ยเดี๋ยว ปิ๊บปิ๊บหลับตาให้ดูนะหลับตาอืมหลับตาโอ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยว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 อ่ะไหนหลับตาที่
อ่าครับฟรีคิก ที่รอดได้ครับ
หลับตาทำไงนะ
อุซเบกิสถาน
หัวเราะเฮ้ยหัวเราะให้ดูหน่อยหัวเราะให้ดูหน่อย
ระยะยิงจะรอเป้าเลยนะครับกลางประตู
เอ
Good night แล้ว
เปลี่ยนตัวนะครับหมายเลขสิบออกหมายเลขหกลงครับ
Good night Good night เฮ้ยอาคิน